สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน 63 ครับ อยู่เทศบาลโนนตาล ห่างจากเมืองร้อยเอ็ดประมาณ 9 กิโลพี่น้อง เทศบาลโนนตาล เส้นทางนี้ไปเมืองสรวงไปสุวรรณนะพี่น้อง ถนน 215 นะครับ ห่างจากเมืองสรวง 18 กิโล ห่างจากสุวรรณภูมิ 43 กิโลพี่น้อง ถนนเส้นนี้มันจะมีสองเลนกับสี่เลนเป็นระยะเป็นระยะ ที่เห็นนี่คือเทศบาลโนนตาลครับ มาเบิ่งที่แปลงหนึ่ง 68 ตารางวาครับ เดี๋ยวให้เบิ่งนะพี่น้องแป๊บหนึ่ง นี่ตรงทางเข้าที่ครับ ที่ในบ้านโนนตาลนี่ล่ะ ข้างหน้าก็เป็นสถานีอนามัยครับ อนามัยเก่า ซุมื้อมันเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ที่ทางเข้าพี่น้อง ทางเข้าคอนกรีตมันกำลังเฮ็ดใหม่ ที่ตัวนี้ก็เป็นที่ของแม่เฒ่าผมนี่ล่ะ ต่อรองได้พี่น้องเด้อ ใครอยากกู้เงินยืมสร้างบ้านพร้อม ผมก็ยินดีเฮ็ดให้ ล็อกนี่พี่น้อง ติดถนนอย่างดีพี่น้อง นี่ล็อกนี่ 68 ตารางวา ติดถนนสองด้านพี่น้อง ให้เบิ่ง 500,000 ราคานี่โอนฟรีพี่น้อง ภาษี ค่าโอน ค่าภาษี ให้ฟรี เดี๋ยวผมสิวัดให้เบิ่งนะครับว่ากว้างเท่าใด ยาวเท่าใด ที่แม่เฒ่าผมนี่ล่ะ โอเค 68 ตารางวา ล็อกนี้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่ง ให้เบิ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งมาวันนี้ ด้านข้างติดสถานีอนามัยครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตรงนั้นก็เทศบาลพี่น้องเนาะ ด้านหน้าเทศบาล เทศบาลโนนตาล นี่ก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ สถานีอนามัยพี่น้อง คอนกรีตอย่างกว้างเลยพี่น้อง อย่างสวยเนี่ยขนาด ก็เป็นทางลาดยางล่ะ ไปในเมืองบ่ถึง 10 นาทีพี่น้อง ด้านกว้างของที่นี่ประมาณ 14 เมตร ด้านกว้างนะครับ กว้าง 14 ด้านยาวประมาณ 22 ความยาวนะครับ จนพูดไกลๆ รถดำนะพี่น้อง ตัวนี้ที่สวยครับ ที่สวย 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 นี่ครับ ที่สวยเลย ถนนเข้าสองด้านเลย เฮ็ดเป็นด้านหน้าก็ได้ เฮ็ดเป็นบ้านหลายๆ ห้องก็ได้พี่น้อง หันหน้ามาทางด้านนี้ก็ได้ หันหน้าทางนี้ก็ได้ ค้าขายได้โอเคเลย นี่ครับ ได้มีสองด้าน สองด้านสองมุม เอาข้อมูลรายละเอียดผมส่งไปข้างล่างนะครับเด้อ พิกัดก็เทศบาลโนนตาล ตำบลโนนตาล อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ สงสัยสนใจก็โทรมาครับ 061-098-3636 061-098-3636 พี่น้อง ที่สวย ที่สวย 68 ตารางวา 500,000 เอ็ด ต่อรองกันได้ครับ ครับ โอเค คุยกันได้ทุกเงื่อนไข ไผอยากกู้ มีเงินเดือนประจำกะ เงินเดือนจักหมื่นนิดหน่อยก็กู้ได้พี่น้อง พร้อมสร้างบ้าน ผมยินดียื่นเอกสารให้นำ ยื่นเรื่องการกู้ให้ ซื้อที่พร้อมสร้างนะครับพี่น้อง คือสิได้ ถ้าซื้อที่ซื้อธนาคารเขาบ่อนุมัติ ต้องพร้อมสร้างบ้าน ส่วนบ้านเฮาสิเอาหลังน้อยหลังใหญ่ก็แล้วแต่เฮานะ หลังบ่ต้องใหญ่ก็ได้ดอกพี่น้อง เอาคล้ายๆ อเมซอนผมว่า สไตล์ดี เฮ็ดค้าขายได้เลยพี่น้อง ตัวนี้ทำเลดี โอเคครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ รายละเอียดพ้อกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับ